โหมดแรกนะคะจะเป็นโหมดที่เรากระตุ้นการสร้างคอลลาเจนใต้ผิวนะคะ อันนี้จะเกิดความร้อนใต้ผิวนะคะ ซึ่งจะเป็นตัวเขาเรียกเป็นตัว preheat คือเป็นการทำให้ผิวเกิดการสะสมความร้อนขึ้นนะคะ ซึ่งจะสามารถกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนใต้ผิวได้ดีเลยนะคะ การทำ preheat เนี่ยเราจะ ทำอยู่ประมาณ 3-5 รอบนะคะ คือจะต้องทำให้เห็นว่าผิวของคนไข้อะค่ะ เกิดการรู้สึกว่ามันเป็นแดงและเลือดและเลือดขึ้นมา อันนี้ก็คือถึงเป็นจุดที่กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้ดีค่ะ ขั้นตอนที่ 2 ค่ะ หมอจะยิงเฉพาะหลุมสิวนะคะ ซึ่งตัวนี้จะทำให้เกิดการเป็นขุยเล็กๆ หรือมีสะเก็ดที่ผิวได้นะคะซึ่งตัวนี้ค่ะ มันจะมี 2 ความยาวก็คือ long pulse ยาวระดับหนึ่งกับ very long pulse ก็คือจะยาวมากกว่า ซึ่งคลื่นความถี่นี้ต้องปรับให้เหมาะสมแล้วแต่คนไข้นะคะ ถ้าอย่างเช่นของน้องใบหม่อนเนี่ยคือหลุมสิวค่อนข้างที่จะตื้นมากแล้ว หมอก็จะใช้เป็น long pulse ค่ะ แต่จากอุณหภูมิที่เครื่องตั้งมาเนี่ยอาจจะประมาณ 4 จูลนะคะ แต่เราน่าจะใช้สัก 5 จูลค่ะ ในผิวของใบหม่อนนะคะแล้วก็อาจจะมีบางจุดที่ค่อนข้างลึกค่ะ หมอก็จะปรับเฉพาะจุดเป็นตัว very long pulse นะคะ ซึ่งตัวนี้เราจะยิงอยู่ 3 รอบค่ะ บริเวณที่เป็นหลุมสิวเท่านั้นนะคะ โหมดที่ 3 นะคะ ตัวนี้เขาจะเรียก Ultra Peel Ultra Peel ก็คือว่าจะเป็นการผลัดเซลล์ผิวบนผิวเท่านั้นนะคะ ตัวนี้อาจจะเหมาะกับคือ 1 เลยสำหรับการรักษาเม็ดสีค่ะ ที่เป็น รอยสิวเนี่ยค่ะของน้องใบหม่อน แล้วก็ 2 ค่ะ มันจะปรับให้สีผิวเราสม่ำเสมอขึ้น คนที่ยังมีรอยดำสิวอยู่ก็จะสามารถดีขึ้นได้นะคะ รวมถึงมันก็จะช่วยเกลี่ยพวก texture ผิว คือทำให้ผิวเรียบเนียน ทำให้รูขุมขนกระชับขึ้นด้วยค่ะ แล้วก็ในบางคนที่อาจจะมีอายุแล้วนะคะ มันก็จะปรับรอยขนแมวเล็กๆนะคะ ให้เนียนขึ้น แล้วจริงๆตัว Erbium Yag นะคะ มันยังมีอีกโหมดหนึ่งนะคะ คือโหมดที่ 4 ตัวนี้คือจะเป็นสำหรับยิงหลุมสิวที่มันเป็น แผลเป็นนูนค่ะ พวกคีลอยด์หรือว่าเป็นแบบว่าแผลเป็นนูนต่างๆนะคะ ตัวนี้แต่ว่าของใบหม่อนนะคะไม่มีหมอก็เลยไม่ได้ยิงโหมดที่ 4 ให้นะคะ ก็คือหลังจากทำนะคะจะเห็นว่าใบหน้าก็คือไม่ได้น่ากลัวนะคะ แต่ดูขั้นตอนจะเยอะมาก แต่ว่าจะเป็นแค่ขาวๆค่ะ เดี๋ยวพอเราทาครีมบำรุงไปนะคะ บริเวณขาวๆนี้ก็จะหายไปค่ะ แล้วก็จะสังเกตว่าหน้าแทบไม่แดงเลยนะคะ จะไม่เหมือนเลเซอร์ตัวอื่นค่ะ ตัวนี้เป็นเลเซอร์ที่ทำให้เกิดการ coagulation ที่ค่อนข้างลึกมาก แต่ว่าหน้าไม่เยินค่ะเราเหลือขั้นตอนหลังจากนี้เดี๋ยวเราจะมีตัวครีมเลเซอร์นะคะที่ ทาหลังจากที่ทำเลเซอร์ลงไปแล้วค่ะ ซึ่งตัวนี้จะดีมากค่ะมันจะไม่เหมือนการใช้สเตียรอยด์นะคะ ซึ่งตัวนี้เขาจะมีคุณสมบัติในการลดการอักเสบแต่กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้ดี ซึ่งหมอจะไม่นิยมให้หลังจากรักษาหลุมสิวค่ะ เป็นการทาสเตียรอยด์เพื่อลดการระคายเคืองนะ เพราะว่าถ้าเราทาสเตียรอยด์ค่ะ มันจะขัดขวางการสร้างคอลลาเจนของผิวค่ะแต่ตัวครีมเลเซอร์เนี่ยมันจะช่วยทำให้1ลดการระคายเคืองแต่ยังกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้ดีอยู่ค่ะ โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ